สวัสดีค่ะนำร้านขนมจีนที่หาดใหญ่นะคะ ชื่อว่าร้านโปรดใจค่ะ ผักยั่วๆสดๆเลยจ้า ร้านน่ารักสไตล์แบบโบราณโบราณค่ะ บรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ ชอบสไตล์คลาสสิกแบบโบราณดูค่ะ ตัวเก๋ๆนี่ค่ะเมนู โปรดใจขนมจีนเส้นสดเมืองคอนนะคะ ดูค่ะ ชอบชอบบรรยากาศของร้านมากเลย คุณชายดิฉันก็ชอบเช่นกัน ที่สำคัญนี้ค่ะ ขนมจีนมาแล้วค่ะยั่วๆน้ำแกงคือเยอะมาก นี่เลย เมนูแนะนำที่ดิฉันโปรดปราน อร่อยมากน้ำยาปูจ้า ต่อด้วยน้ำพริกค่ะ รสชาติเหมือนน้ำยาหวานภาคอีสานค่ะ อร่อยเหมือนกัน ด้วยน้ำยาป่าหรือว่าน้ำเผ็ดนะคะ และนี่เลยน้ำกะทิแกงกะทิข้นๆ คือน้ำยากะทินั่นเอง สั่งมาค่ะ ขนมจีนสองกระจายกระจายละครึ่งกิโลหนึ่งกิโลจัดไป นี่ค่ะน้ำยาปูยั่วๆปูมาเต็มคำเป็นชิ้นๆเลยจ้า อร่อยมากบอกเลยอ้ำเข้าไปค่ะคุณชายอร่อยไหม นางพยักหน้าบอกว่าอร่อยมากจ้าสามคนหมดไปหนึ่งกิโลนะคะนี่พอห่อต่อกลับบ้านอีกหนึ่งกิโลจ้า บอกเลยว่าอร่อยมาก